Go to ทัศนศึกษา ตอนนี้เป็นเวลา
สวยป่ะ
สวย ให้หนูใช้เหรอ
แต่มันไม่ต้องใช้เวลามันไม่ต้องใช้นะ เพราะว่ามันใช้กับนาฬิกามันมี
เวลามันมีใช้ก็คือมันมีใช้แล้วเวลาหนูเล่นก็คือเล่นหนูจะเอาไว้ได้รูปนะคะทุกคนเพราะว่ามันถ่ายแสงจ้ำมาก
นี่จะแจ่มเท่าไอซัมซุงเหรอ
ไม่คือโทรศัพท์เท่ เท่
ดูแลรักษาดีๆล่ะ
ขอบคุณค่ะ เราจะไปโรงเรียนกันค่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้หนูไม่มีไปทัศนศึกษาที่สุพรรณนะคะ
ไปหอบอะไรไปเยอะแยะ
หอบพวกของกินหอบพวกอะไรไปปะ หนูยังตกใจกับอันนี้อยู่นะ ยังไม่ไปไหน
เก็บรักษาดีๆจะไปทำหายใช่หรอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนนี้ลูกเล่นใหม่อย่างเท่ ลูกเล่นใหม่เยอะมาก
คือหนูชอบอย่าง
เนี่ยต้องดูตรงเนี้ย ทิป เป็นภาษาอังกฤษ จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไปละ
ได้เหรอ หนูชอบอย่างหนึ่งของอันนี้ก็คือ อะไรรู้ไหมทุกคน ดูนะ เนี่ยสามารถทำได้ด้วยแล้วหนูชอบแบบ มันสามารถให้เราทำแบบนี้ได้แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าหนูมันทำไม่ได้ เนี่ยทุกคนสมมติหนูเปลี่ยนเป็นโลกใช่ปะ เนี่ยมันก็จะมาแล้วมันก็จะเป็นรูปโลกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยประเทศเรา มันก็จะให้เห็นเรา แล้วคือลูกเล่นของเนี่ยเยอะมาก
มันอัปเดตลูกเล่นใหม่
ใช่
เยอะมาก
แล้วทุกคนเชื่อไหมมันไม่ได้เปลี่ยนได้แค่อย่างเดียวนะ คือเราอะสามารถเปลี่ยนไอ้ตรงหน้าจอได้ด้วย
ใช่
ก็คือเปลี่ยนให้มันเป็นแบบนี้ทุกคนให้มันเป็นรูปพวกเนี้ย
ใช่ให้เป็นสี
แล้วทุกคนดูสิ เยอะมาก สามารถให้เราเลือกเยอะมากๆนะ
เดี๋ยว10พออัปเดต to เวอร์ชัน 18มันจะเป็น
18
AI เหมือนซัมซุง
ก็ iPhone 15
อันนี้ 17อยู่เลย ไม่เดี๋ยวมันก็อัพได้ถึงเหมือน15
ทุกคนละสีสวยมากจริงๆหนูจะบอกนะจริงๆหมามีไม่ได้ซื้อแต่ว่าหมามีอ่ะไม่รู้จะใช้กับนาฬิกาเพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องซื้อตัวนี้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ ขายไปแล้ว ส่วน iPad ก็ใช้ไม่ได้
อืม
เพราะอะไรไม่รู้
เพราะมันทำมาแค่เพื่อโทรศัพท์ โอเค Have a nice day.
Have a nice day too.
Love you.
ขอบคุณค่ะ